ดีกูตายจะได้หมดเวรไม่อยากเห็นพวกมึง
โอ้ย
เอ้ยแต่กำลังใจ
เนี่ย
ไอ้ต้อมขอปีหน่อย
ลุงก็ดี
พ่อพูดแล้วยังยิ้มไอ้ลูกนี่ละคุณ
เอ้ยกำลังใจกำลังใจลุงป๊อกก็ดีนะ
พ่อพูดยังยิ้ม
ทำไมครับ
ไอ้บ้าก็ไปหาพ่อพ่อไปสู้ๆนะพ่อพ่อก็ไม่เป็นห่วงไงแล้วเขา
เออ
เออ
ก็ดูแลสุขภาพไปไม่เป็นไรลูกเบาหวานเป็นกรรมพันธุ์
เออ โอ้ไม่น่าเครียดเนาะ
นี่ไปถ่ายพูดแล้วกูเหงื่อแตกเลยเนี่ย
สิงแก้ว พี่บอกแล้วไงว่ากินเหล้าเนี่ยพี่ไม่ว่าแต่กินให้น้อยลงและที่สำคัญอย่าเอาไอ้สองตัวนี้เข้าบ้าน
ล้น
แล้วนี่กินกี่ขวดแล้ววันนี้ฮะ
ไม่ควรหรอก
เบาๆบ้างก็ได้
นี่
แพ้กินแพ้กิน
สิงห์ทอง นี่ก็ว่างไงฮะมาหาฉันน่ะ
มันก็ไม่ว่างนักหรอกแต่ว่าเป็นห่วงไงเลยลงมาหาเนี่ยแล้วก็เห็นกินทุกวันเลยอ่ะ
สิงห์ทองฉันจะบอกพี่ พี่รู้นะ ว่าชีวิตของฉันสิงแก้วนะพี่รู้เปล่าว่าฉันน่ะ เป็นลูกที่ พ่อผาเมืองใครไม่รักไง นี่ฉันจะทำอะไรนะพี่ แปลกก็ไม่เคยถูกใจพ่อผาเมืองเขาเลย ไม่มีบ่นว่าตลอดจนไม่รู้เลยว่าจะต้องทำอะไรยังไงถึงจะให้ถูกใจจะให้เข้าตาพ่อผาเมืองเขา แต่ยังดีไงพี่ พี่ก็รู้แม่นวลจันทร์รักฉันใช่ไหมล่ะ ดูวันนี้ฉันจะบอกเลยที่ฉันมีความสุขได้เล็กน้อยเนี่ยเพราะว่าฉันได้ตังค์แม่นวลจันทร์ฉันเอาตังค์ที่แม่ให้ฉันมา ซื้อเหล้ากินกับเพื่อน สามคน นี่ไงแล้วพี่จะมาหาฉันทำไมเดี๋ยวมากินเหล้าด้วยกันเหรอฮะ
นี่
มาร่วมวงด้วยกันไง
ใคร
ฮะ
ใครมากิน เหล้ายาเนี่ยพี่ไม่เคยแตะ
อ้าว
พี่ไม่ชอบที่มานี่คือจะมาสั่งสอนน้องว่าอย่าไปกินมันไม่ดี
เออมัน
แกนี่ติดนมงอมแงมเลยนะ
ติดนมอะไรไอ้แก้วพูดให้ดีนะ
ไอ้บิ๊ก ไอ้บิ๊ก
นมอะไร
ไอ้บิ๊กมันไม่ชอบกินนกเอ้ยกินเหล้า
กินนมมา
นม
นมอะไร
ชาวบ้านมึงไม่รู้
นมกล่องไง
เอ้ย
นมสดไงกูก็กินก็คือปกติไงคนเรา
กูไม่เชื่อไอ้ไอ้ มึงน่ะรู้อยู่เต็มอก
เต็มอกอก
อย่าพูดมาก
ก็นมไงก็กูกินนมก็ปกติมึงก็กินน่ะ
พี่
ยังยังทะเลนอีกมันมันเล่นกับกูเนี่ยมึงยังนั่งเฉยอ่ะ
แล้วกูไปยุ่ง เหรอ เหรอ
สิงแก้ว
ไอ้บ้านแกล้งกูวะ เหรอ
เนี่ย
ยุ่งแพ้กิน
เออ
พี่น้อง
มานี่มานี่มานี่
แล้ว
นี่เมาแล้วพูดเอาเลยเธอเอางี้ดีกว่านะพี่ขอร้อง
อืมมาเรียกมาหาฉันทำไมเนี่ย
หมดแล้วหมดแล้วก็หยุดกิน วันนี้นะพี่ว่าเรามาทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์กว่าอย่าไปกินเลยเหล้าเนี่ยมันมันไร้สาระอย่าไปทำเลย
อะไร
นะ
แล้วอะไรของแกที่มันมีประโยชน์อ่ะ
อ้าว เลิกกินเหล้าฝึกเพลงดาบเพลงทวนจะได้เป็นทหารรับใช้ชาติอย่างคนอื่นเขา
นี่ หนึ่งทองฉันมาว่ามันซ้อมไม่ได้เป็นคนเลยอ่ะ
อ้าวก็
นี่เอางี้ดีกว่าเอางี้
ให้สั่งก่อนสิว่าไอ้แก้ว
ให้มีประโยชน์นะพี่ต้องทำตัวให้มีประโยชน์ตอนนี้เหล้าฉันหมดพอดีเลยแล้ว ตังค์ที่ตัวฉันไม่มีเลยสักบาท แล้วขี้เกียจไปขอแม่นวลด้วย พี่อ่ะรวยไม่ใช่เหรอ มีตังค์เยอะไม่ใช่ไงฮะสิงห์ทองไปไหนใครก็รู้จักขอตังค์หน่อยดิเดี๋ยวไป
ใครเขาบอกตังค์เยอะเนี่ย
ซื้อเหล้ากินนะน้องขอตังค์หน่อย
เฮ้ยนี่ตังค์ที่ตัวมันก็พอจะมีนะ
ขอหน่อย
ขอเท่าไหร่
โอ้ย คิดว่าขอเยอะดิ
เอาเท่าไหร่ก็พูดไปสิ
ไม่เยอะหรอกขอ แค่นี้เอง
อะไรอ่ะ
อะไรวะ
อีจุอีจุ
โอ้ตายห่า
เบเบ้
อะไรวะยี่จุ
ตายห่าตายห่าตายห่าแล้ว
ไปหาไง
อ๋อ
อะไร
มึงอยู่ตั้งหลายคนมึงขออีจุมึงกินคนเดียวไง
แต่มันไม่ให้ไงมันขอเยอะไม่ได้นะ
เออ
นี่มึงต้องขออย่างนี้เนี่ย
มัน อะไร
หกจุ
ตีขาหัก
ไม่ขอมันมันไม่ได้หรอก
มึงฟังนะจะจุมึงก็ฟังเอาไว้
ขอเนี่ยให้เปล่า
ไม่ไม่
ให้ให้ก็หยิบเลยครับ
จะขอเงินไปซื้อเหล้าเหรอ
ในเป๋า
เฮ้ย
ตังค์
ฟังให้ดีนะ ถ้าจะขอเงินไปซื้อเหล้าสลึงเดียวพี่ก็ไม่ให้
เฮ้ย
วะ
ไอ้สิงห์ทอง
น้องขอ
นี่น้องขอตังค์แค่นี้ ขอก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ
กูขอ
นี่ให้ไม่ได้เหรอ
เออกินเหล้าเนี่ย
ก็จะกินเหล้าใครจะให้อ่ะก็ยิ่งหยุดให้หยุดกินอยู่
กูขอไปทำชั่วทำเลวไงแต่กูขอไปกินเหล้าเออ
นี่น้องเนี่ย
มึงมึงนี่
เอ้ยสิงห์ทองนี่น้องน้องเอง
ก็น้องไงก็หวังดีไงไม่อยากให้กินไง
นี่น้องขอตังค์นะเนี่ย ให้ปะ
ไม่ให้ไง
ให้ไม่ให้
คำตอบสุดท้ายไม่ให้
อ๋อ นี่น้องขอตังค์มึงแอคไม่ให้วะไอ้สิงห์ทอง อะไรวะ
ไอ้แก้ว
ขอให้ไม่ดู
เอาละครับเป็นเรื่องระหว่างพี่กับน้องครับ
จะบ้าไปแล้วนะ
นี่ครับ
โดนอะไรโดนอะไร
ฮะ
โดนอะไร
สอนรามวางตังหายด้วยนะ
เสียหลักนิดหน่อย
พี่เห็นนะ
มาต่อยหน้ากู
ไม่อยากจะมองเพราะเกลียดไอ้น้องขี้เมา
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ย
แก้วต่อยหน้าพี่เหรอ
หาเรื่องเหรอ
ใจเย็นเลย
พอน้องเมาเอาเมาเอา
มึงให้ไม่ได้อะ มันขอทำไงอะวะ
จนขวดเหล้า
ทำไมวะ
เป็นแถว
มันขอมึงต่อยหน้าพี่มึง
เป็นลูก ผู้ดีมีหลัก
นี่
พ่อแม่ มีศักดิ์นี่นา
ไก่
แต่สิ่งมึงเกิดมา
อ่อนแอก็แพ้
ทำไมจึงว่าแอบแบว
ต่อยหน้ากูไอ้สิงห์ทอง
เล่นกับกูงี้
มึงต่อยพี่ก่อนดีกว่า
บ้าเปล่า
ไอ้ต่อยมึง
ที่พ่อแม่
มึงแม่ตังกู
มีกิน
เฮ้ย
ก็เพราะ มีศีลธรรม
มึงเล่นเขายังไงวะ
แต่พวกมึงกินเหล้าเมางำมาร้องควรคำแงวแงว
ไม่เคยได้คืนเลย
ชอบกินเหล้า เผาเงินโถไอ้แก้วมึงเดินผิดแนว พวก